สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม นะครับกินข้าวกัน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม พบกับช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ วันนี้มากินข้าวก่อนไปทำงานครับผม กินข้าวก่อนไปทำงาน วันนี้อานนท์ลุ่มน้ำโขงเข้างานกลางคืนเข้างานกลางวันครับเพื่อนๆทำงานกลางวันเนาะ วันนี้ได้ เนื้อทอดครับ ได้เนื้อทอด กับแกงหน่อไม้ครับผมแกงหน่อไม้ มาครับ กินข้าวกันเพื่อนๆกินข้าวกัน นะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคน กินข้าวเช้า อานนท์ลุ่มน้ำโขงกินข้าว เช้าเนี่ย ตีห้า ตีห้าครึ่งครับ เพราะว่าไปถึงโรงงานเนี่ยมันก็จะ ไปถึงโรงงานเนี่ยมันก็จะไม่มีเวลาเพื่อนๆไม่มีเวลาเนาะ เพราะว่า งานมันเยอะ เราเข้าไปเราก็ไปเตรียมงานไปทำอะไรเนาะ ไม่นาน6 โมง 6 โมงกว่า7 โมงเนี่ยรถก็วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วครับไม่มีเวลา ก็เลยสร้าง นิสัยตัวเองให้กินข้าวแต่เช้า ถ้าเป็นวันทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็ เอาไปกินที่โรงงานได้ เพราะว่ารถมันไม่เยอะ แต่บางคนเขาก็จะไปกินที่โรงอาหารเพื่อนๆไปกินที่โรงอาหารเพราะว่าที่โรงอาหารก็มีขายนะครับมีขาย ชามละ25 บาท20 บาท30 บาทแล้วแต่เราจะสั่งเนาะแล้วแต่เราจะสั่ง อันนี้คือตัวแปร ที่ไปสามารถไปกินได้ประหยัดด้วยนะครับ แต่อานนท์ลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็คือ ห่อข้าวไปกินครับห่อข้าวไป เนี่ยอย่างเนี่ยเราก็ใส่กระปุกไปอย่างเงี้ยเนาะใส่กระปุกไปนะครับข้าวที่เราหุง เองนะครับ แล้วมันก็จะ เลือกได้ ว่าเราอยากกินแฉะหรืออยากกินพอดีหรือ ยังไงนะครับเราไม่ต้องไปซื้อที่แคนทีนก็ได้นะครับ ส่วนกับข้าว เราก็ไปซื้อที่แคนทีนได้นะครับถุงละ20 บาทนะครับ เขาขายพนักงานครับผมขายพนักงานถุงละ20 บาท30 บาทแล้วแต่เราจะสั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสวัสดิการของพนักงานนะครับ เราก็สามารถไปกินได้ นะ คือทางบริษัทที่อนุนน้ำโขงอยู่เนี่ยเขาถือว่าเป็นพนักงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็น subcontract นะครับที่ทำงานประจำอยู่ที่นั่น ซึ่งไม่ใช่พนักงานก็ถือว่าเป็นพนักงานเนาะถือว่าเป็นพนักงาน ที่ทำงานอยู่ในนั้นประจำนะครับเป็นพนักงานประจำคือเขาเหมาจ้างเลยต่อปีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอนุนน้ำโขงเนี่ยก็เป็นบริษัท IFS ใช่ไหม แต่เขาเหมาจ้างต่อปี เราก็ ถือว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับ เราจำเป็นต้องรักษากฎระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งทางบริษัทเขาก็จะจ้างบริษัทอนุนน้ำโขงเนี่ยนะครับ ไป เพื่อ ไปดูแลรักษากฎระเบียบอยู่ในนั้นนะครับผมเนาะอันนี้ทุกๆคนคงพอเข้าใจใช่ไหมครับโอเค มากินข้าวกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับกินข้าวกันดีกว่า นะแป๊บนึงนะครับ มากินข้าวกันครับ นะครับ นุ่นน้ำโขงอาจจะไม่ได้เห็นหน้านะครับเพื่อนๆนะ กินข้าว มา ได้อยู่เพื่อนๆได้อยู่ มาครับ อันนี้เป็นเนื้อแห้งครับเพื่อนๆเนื้อวัวเขาเอามาตากแห้ง นะครับแล้วเขาก็ เอามาทอดเนาะ เพื่อมันจะได้ กลมกล่อม อร่อยอยู่ นะครับ อานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็ ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนี้นานแล้วครับนานแล้ว ตลอดเวลา8 ปี 8 ปีที่ไปทำก่อนหน้านี้เนาะ เราก็ ไม่คิดว่าเราจะอยู่มานานจนถึงอย่าง19 ปีขนาดนี้นะครับไม่คิดเลยว่าเราจะอยู่นานขนาดนี้ แต่ด้วย อยู่แล้วมันมีความสุขการทำงานเรารักษากฎระเบียบวินัยของบริษัทได้เราก็อยู่ได้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราทำงานให้เขา พอใจเขาก็จะต่อสัญญาเรา ทุกๆปีนะครับทุกๆปี อันนี้สัญญาประจำปีนะเพื่อนๆเป็นปีๆไปเนาะ ทางบริษัท IFS ไปรับเหมาอยู่ในนั้น อานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็มีหน้าที่ดูแล พนักงานของบริษัท IFS ทั้งหมดก็7คนเนาะ7คนนะครับ7นาย อินฟอร์คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็6นายเนี่ยก็จะเป็นผู้ชาย ซุป2คนรปภ4คนอินฟอร์1คนก็เป็น7คนนะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของเราที่จะทำอยู่ในนั้น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ